สวัสดีค่ะ โอ้ยรักรักรัก
สวัสดีครับ
<laughs> กลับมาต่อกันเลย คลิปนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะจ๊ะ
อืม
อ่า ต่อจากที่เราทำตัวจนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อืม
เรามาเข้าหัวกันเลย อ่ะ
อืม
ต่อเลยค่ะ
เนี่ยเราก็ค่อยๆเกาไปเรื่อย
พี่วดเกาทางนี้ถนัดไหมอ่ะ
ๆนะ
อ่า
อ่าโอเค พอได้อยู่
นี่ให้รูปทรง ให้ปากมันเว้าลงไปก่อนใช่ป่ะ ตัวเองปาดปากลงไปแบบไหนอ่ะ
ใช่ ก็คือ
ให้ปากมันแหลมใช่ไหม
เราจะเราจะเขียนหน้าตรงนี้ไว้
อ๋อ โอเค
ใช่แล้วก็เราก็ปาดปึ๊บปึ๊บ
อ่าฮะ มันก็จะให้เป็นทรงของปากที่งุ้มถูกป่ะ
ใช่
แต่แก้มต้องมีไม่เยอะถูกไหม
ใช่ใช่
ต้องมีเป็นทรง กะโหลกของเขาอ่ะ กะโหลกตัวนี้ดูได้จากที่ไหน ดูจากไก่จากนก
ดู อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ มันเป็นโครงเดียวกัน เราดูจากนกยูงของเราเลยก็ได้ นะจ๊ะ แบบต้องมีติดตัวเลยนะ แต่อันนี้พี่โบ๊ทไม่มีแบบแล้ว
อืม
แกะมาหลายรอบนางก็เลยแบบ อยู่ในหัวแล้ว
เนี่ยค่อยๆแต่งค่อยๆหา
อ่า
อ่า
นะ ตรงนี้มันจะยังดูแบนอยู่นะถ้ามองจากทางนี้อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมอ่า
เราค่อยๆเก็บ อ่าเก็บไป เราจะไม่ให้มันแบนแบบนั้น จินตนาการต้องสูงส่งนิดหนึ่งนะ
อืม
รวมหามุม อุ้ยตายละ ฉันเห็นหนวดเธอ
อืม
งอกสนั่นเลยอะ เงียบเลย <laughs> ไม่มีอะไรจะพูด อ่ะค่ะ ตามนี้เนาะ เนี่ย เกาทีละเล็กละน้อย ละเล็กละน้อย อะไรอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆคิดถึงสัดส่วนของมันไว้
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
ได้รูปทรงเรียบร้อยสวยงามเลยทีเดียว
ใช่
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะคุณ
ทำตาทำคิ้ว
ทำตา อุ้ย เริ่มศัลยกรรมแล้วนะคะ
อืม
อันนี้นี่คุณเป็นหมอที่เกาหลีหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
<laughs>
ไม่ต้องบินไปแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวพอเสร็จตัวนี้แล้วคุณรบกวนแก้ไขรูปหน้าให้ฉันนิดนึงได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ฉันต้องการหน้าแบบนี้เลย
เดี๋ยวผ่าให้
ผ่าเลย ไม่ ไม่ต้องฉีดยาชาไม่เราเอาสดเลย
ตัด ตัดหัวเลยอ่าทีนี้มามาดูตา
โอ้ตัดหัวเลยวะ อ่ะ ดูตา ดูตา
ตาเราเรากรีดไปแล้วนะ
ทำอย่างไงให้จิก กล้องแตก จิกลงไป
ไปปลายปลาย
ปลายปลายของมีด นะจ๊ะ เราใช้มีดอะไร พี่กุ้มดูแป๊บหนึ่ง ปื๊ด
นี่
มีดใบสามสิบ
ใช่
มันจะแหลมตัวเอง แล้วมันจะลงไปได้แบบ ไอ้นี่มากเลย ตามซอกตามมุมใช่ป่ะ อันนี้ต้องระวังนะตัวเอง ต้องประคองตลอด เพราะไม่งั้นคอหักได้ ปากหักได้
<laughs>
จริงๆ ปากหักไปแล้ว รีบต่อเลย เห็นไหม ตัวเอง มิติมันมาแล้วอะ
อืม
อ่าดู
เดี๋ยวพี่โป๊ตขอขอผ่านกล้องได้ไหมอ่าเนี่ย
ได้เดี๋ยวบุ้มไม่นี่ก่อน เดี๋ยวบุ้มไม่นี่ก่อน เดี๋ยวบุ้มหยุดเอง
อ่า
เดี๋ยวบุ้มหยุดเอง อ่ะทางนี้จะถนัดกว่าใช่ไหมอ่า
อืม
เอาเลย กรีดไอ้นี่ก่อนเนาะ ขอบก่อนเนาะ
ใช่ กรีดขอบก่อน
แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นตานูนไว้เนาะ
อืม แต่มันต้องต่ำกว่านี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โป๊ตต้องค่อยๆปะ
พอเราได้ตาแล้วเราถึงจะ มาเพ้นอีกทีหนึ่งอะให้น้ำเลี้ยงให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ให้ให้แววตาของมันอะเนาะ
ใช่
ทำให้ตาเนี่ยจะดูแบบจิก แล้วก็ดูมีชีวิตน่ะตัวเอง ถึงมันจะเป็นโฟมก็จริงนะ แต่มันจะต้องมีชีวิตเนาะ
อืม
บอกแล้วว่าให้เยอะมาก ราคาแบบนี้เนาะตัวเอง มันก็ต้องคุ้มจ่ายถูกป่ะ
นี่นะพี่โป๊ตจะบอกอะไรให้ตอนเนี้ยตาตามันปูดอยู่ใช่ไหม
อืม อ่า อ่าฮะ
เราเอาลงไปครับ
เพราะว่าโดยลักษณะที่แท้จริงเขาจะไม่ปูดโปนขนาดนี้ถูกไหม
ใช่ นี่
ที่เป่านี่คือเป่าเศษนะ ไม่ได้มีคาถาอะไร
ใช่ ใช่ นี่เห็นนะ
อุ้ย
อ่า ทีนี้เราก็อยากให้มันเชิดเราก็กรีดตาหน่อยหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ละ
นี่
ฉันทำกับเธอดีกว่า ฉันไม่ไปแล้วเกาหลี
อืม ถ้าถ้าจะให้ดีนะครับ
อืม
ทำโหนกคิ้ว
โหนกคิ้ว โอ้ย โหนกคิ้วอะนน โหนกคิ้วพอจ้าแม่จ้า
ไม่รู้พี่โป๊ตพูดถูกหรือเปล่านะโหนกคิ้วหรือหรือหรือเปลือกตาก็ไม่รู้นะ
เอออะไรก็ได้เธอ
ถ้าพูดผิดขอโทษด้วย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ยกโทษให้ไปเลย ฉันจะไม่ฟ้องเธอ โอ้เลิศว่ะ
เห็นไหมมันก็จะมีมีมีปุ๊บ
อ่า
ตวัดขึ้น
มันมีกะโหลกอ่ะ
อืมใช่
คือกะโหลกของมันแล้วก็มีหนังหุ้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตามนั้นแหละ
เนี่ย
อนาโตมีนี่แหละ
อืม
ต้องนะจ๊ะ ต้องมากๆ
นี่ นะแล้วเราก็ทำถุงน้ำใต้ตาหน่อย
อู้มีถุงน้ำ โอ้โห นี่ อะไรกันเนี่ย
อ่าโอเคนะครับ
โอ้โห เอาออกมาไม่ได้นะ ต้องเผื่อไว้ขัดอีกนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย เหลือเกินจริง
นี่
เหลือกินจริงๆ
เห็นไหม
ป๊าด
อย่างนะอย่างนะมันยังมี
ยังอีกเหรอ
มันจะมีดวงตาของมันอีก
เอาดวงตาสิ
เดี๋ยวของพี่โป๊ตขอ อ่ะทำเลยก็ได้
ขออะไร โอ้ยฉันต้อง อยู่ตรงไหนดี นี่กิด เกะกะปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
นี่อยู่ตรงหูเลยนะเนี่ย อยู่ตรงหูช่างเลย ช่างโปด อือหือ มายังมายัง มาแล้ว
มันไม่ยอมออกครับพี่โป๊ต
พลาดไม่ได้เลยนะคุณตรงนี้ กรุณาอย่าพลาด
เนี่ย มาละ
ตากล้องก็แม่งเอ้ย
มันก็จะเป็น ตาดำ
อุ้ย
เนี่ย
เป๊ะอ่ะ
อืม
ครบเครื่อง
ใช่ที่เหลือเราก็แต่งให้ดูสวยงาม
อืม อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ อืมเราก็แต่งให้มันดูสวยงามให้มันเหมือนนกยูงมากขึ้น
โอ้โห กราบ กราบ กราบ
อืม
ตาเสร็จแล้วใช่ไหมเข้าปากละ
ใช่ อืม ตอนนี้มันมันโอเคเนี่ยได้ละ เนี่ยลักษณะของของของปากเขาจะเป็นอย่างนี้
อืม
เขาจะงุ้มลงมา
อืม ขอบคุณแม่คุณเอ้ย
พี่โป๊ตจะเดินผ่านกล้องนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะ
ไม่เป็นไร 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 เดี๋ยวฉันไอ้นี่เอง
อ่า
ฉันตัดเอง โอ้แฟบเลย ฟับเลย โอ้ย ปั๊วมาก
เราก็ทำ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยช่วงนี้
เอาตรงนี้ออกไป อ่า เดี๋ยวเราก็ใช้กระดาษทรายเก็บอีกที นี่
อือหือ
ค่อยๆเก็บนะครับทีนี้ถ้ามันยังไม่สวยเราก็แต่งได้ครับ โอเค
อือหือ
ทีนี้เราก็หาเอากระดาษทรายมาเก็บเก็บไอ้รอยพวกนี้ให้มัน smooth
โอเค เก็บให้ดูหน่อยจ้า
อืม
กระดาษทรายละเอียดนะจ๊ะ เบอร์ร้อยแปดสิบ
อืม
ค่อยๆ ค่อยๆ มากๆ ขัดตรงเนาะ ตรงนี้มีรอยนิ หนึ่งเลยแล้วก็โป๊ะ
อืม
โป๊ะเสร็จแล้วเขาก็จะแบบปั๊วเลย งานละเอียดนะเนี่ย นี่ช่างฝีมือไทยนะคุณ ช่างไทยเลยคนไทยเรานี่แหละ
เห็นไหมพอเราเก็บเก็บกระดาษทรายแล้วมันจะเนียนแล้วจะมีถุงน้ำมีอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
โอ้โห โอ้โหมันก็มาขึ้นเนาะตอนนี้แหละเนาะ
อืมเนี่ยเราก็เก็บในตา ใจเย็นๆค่อยๆเก็บ
โครมครามมาก อึกกระทึกจริงๆ นี่ต้องภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ ช่างไทยที่แท้ทรู พี่โป๊ตนี่แบบ ถือว่าคลั่งไคล้ในศิลปะทุกรูปแบบเนาะ
ใช่ทำได้หมดขอให้เป็นงานศิลปะ
ชอบแล้วอยู่กับมันได้เนาะ
นี่
โหอย่างปังอ่ะแล้วก็ไลท์มาที่คอใช่ไหม
อืมแล้วเราก็เก็บเนี่ยเก็บ
อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
คราวนี้แหละ สวยเลย
เนี่ยเราก็เก็บ เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้ได้จบ
อืม โอเค โอ้ ที่สุดค่ะคุณ ถ้าคุณจะไม่ปรบมือให้เราก็กดไลค์ให้เราหน่อยได้ไหมคะ
อืม
กดไลค์ให้หน่อยจ้ะ มันดีมากจริงมันดีงามมากจริงคุณ
อืม
คุณทำตามเราได้นะเป็นอาชีพได้นะเนี่ย
อืม
ใครที่ชอบงานอิสระไม่ชอบทำงานแบบบริษัทหรืออะไรนะที่มีกฎเกณฑ์ อันเนี้ยคือแบบได้เลย เป็นตัวเองมาก อิสระมากได้เงินด้วย เลิศ
เราก็เลย มีเวลาเราก็แต่ง ตรงไหนเรายังดูว่าดูว่ามันยังไม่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 สวยเราก็แต่งไปเรื่อยๆแต่งนิดๆนะไม่ต้องแต่งเยอะ
โอเค อ่าเดี๋ยวมันจะเว้าเกิน เรียบร้อยแล้วล่ะสิ
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> สวยมากสวยมากสวยมากเห็นปะการให้รายละเอียดแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่ให้ให้ความสำคัญไปหมดทุกอย่างเลยทั้งปากทั้งตาลำตัวลำคอหรืออะไรเนาะตัวเอง
อืม
รอขานิดนึงมันจะได้งานที่สมบูรณ์และดีงามมากๆคุ้มที่เขาจ่ายมา
ถูกต้อง ใช่
และก็มีความสุขที่ได้ทำทุกงานแม่
ใช่
พูดดีอวยเองตลอดนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้
<laughs>
Baanpugun Artistic ก็จะต้องขอลาไปก่อน
ไป
พี่โป๊ตลาพี่ปุ้มลา
ครับ
นะจ๊ะเพื่อที่จะเตรียมพบกันใหม่คลิปหน้า
อืม
กับส่วนขา
อืม
นะจ๊ะเพื่อให้มันสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นนะจ๊ะ
อืม
โอเคพี่โป๊ตฝากเลย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ
ติ๊ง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 ถ้าชอบกดไลค์
ติงติงติ๊กตอกอ่าติ๊กตอกมีสั้นๆนะจ๊ะถ้าไม่อยากดูยาวๆ
<laughs> อ่า
โอเค ถ้าชอบกดไลค์
ไลค์อืม
อยากดูคลิปใหม่ๆจ้า
เดี๋ยว กดติดตาม เฮ้ย
พูดเบาทำไมเนี่ยความลับหรือไงเออโอเค
เอาอีกแล้วเออ
bye bye กันไปเลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย